ข้อ 38 ถึง 40 ค่ะ
Questions 38 to 40 refer to the following conversation. I've read through the minutes of last week's meeting. There are some parts I'd like you to adjust.
Sure. What are they?
The bar chart here can be omitted, and in the line chart, time should be put horizontally across the bottom.
Okay. The line chart was created by Mark. I'll let him know about this.
Number 38. What is the subject of the conversation?
ข้อ 38 นะคะ เขาถาม What is the subject of the conversation? บทสนทนานี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ย้ำไปแล้วว่าน้องๆจะต้องทำก่อนก็คืออ่านโจทย์นะคะ ก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะฟังบทสนทนาเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแต่ละข้อของคำถามเนี่ยเขาต้องการข้อมูลอะไรนะคะ ข้อ 38 เขาต้องการข้อมูลในภาพรวมของการสนทนาว่าคนสองคนเนี้ยเขาคุยเรื่องอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน choice กันก่อนเนาะ Document correction correct ก็คือแปลว่าการทำให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ document correction ก็คือการแก้ไขเอกสารเนาะ annual profit ข้อ B นะคะ profit ที่ในที่นี้แปลว่าผลกำไรนะคะ annual แปลว่าประจำปี เพราะฉะนั้น annual profit ก็คือผลกำไรประจำปีของบริษัท ข้อ C organization chart นะคะ chart ก็คือแผนผัง organization ก็คือองค์กร เพราะฉะนั้น organization chart ก็คือแผนผังองค์กรนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย sales performance sales performance sales แปลว่าการขายนะคะ ยอดการขายหรือพนักงานขาย เพราะฉะนั้น sales performance ก็คือการทำยอดขายนั่นเอง ซึ่งจากที่เขาคุยกันนะคะ บทสนทนาในข้อนี้อยู่ในส่วนที่ว่าเขาบอกว่า I've read through the minutes of last week meeting. There are some parts I'd like to adjust. Keyword ที่สำคัญก็คือคำว่า adjust นะคะ ที่แปลว่านำไปปรับนั่นเอง ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อ 38 เนี่ยสิ่งที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ A document correction นะก็คือการนำเอกสารนะกลับไปแก้ไขนะคะ ก็ keyword เนี่ยมาจากคำว่า adjust ที่แปลว่านำไปปรับนั่นเองค่ะ จริงๆตัวนี้ถ้าเราจับ keyword ได้นิดเดียวเนี่ยน่าจะเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้แล้วนะคะ ตอบข้อ A document correction ค่ะ ข้อ 39 ค่ะ
Number 39. What can be inferred about Mark?
What can be inferred about Mark? จากข้อมูลบทสนทนาที่ให้มาเนี่ย เราสามารถอธิบายหรือว่าเราสามารถจับข้อมูลอนุมานข้อมูลเกี่ยวกับ Mark ได้ว่าอย่างไรนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามเนาะ น้องจะต้องจับใจความสำคัญก่อนการฟังนะคะ ก็คือดู keyword ให้ได้ก่อนว่าเขาถามว่าอะไรเนาะ ข้อ A Attended แปลว่าเข้าร่วมนะคะ Mark เข้าร่วม last week's meeting การประชุมสัปดาห์ที่แล้ว เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เราอาจจะจับสองคำก็คือเข้าร่วมประชุมนะคะ ข้อ B he has been chosen เขาได้รับเลือกนะคะ as a representative เป็นตัวแทน เขาได้รับเลือกเป็นตัวแทน ข้อ C he cannot complete นะคะ complete ในที่นี้ก็คือแปลว่า finish นั่นแหละ แปลว่าทำให้เสร็จนะคะ in time คือทันเวลา เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยไม่สามารถทำงานให้เสร็จทันเวลา แล้วก็ข้อ D he needs to modify his work modify ก็คือแก้ไขนะคะ his work ก็คืองานของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราได้ข้อมูลหรือ keyword ที่สำคัญที่เราจะนำไปจับนะคะ เวลาที่เขาพูดบทสนทนาเนี่ยว่าอันไหน เอ๊ะ คำไหนที่มันน่าจะมีความหมายใกล้เคียงหรือสิ่งที่เขาพูดถึงนะคะ ก็คำตอบเนี่ยจะอยู่ในข้อบทสนทนานะคะ ในส่วนที่ว่า The line chart was created by Mark. I'll let him know about this. แผนภูมิแบบเส้นนะคะ Mark เนี่ยเป็นคนทำ เดี๋ยวฉันจะไปบอก Mark เอง ซึ่งก่อนหน้านี้บทสนทนานะคะ คือเขาบอกว่าหัวหน้านะคะ ผู้ชายเนี่ยบอกว่าเขาอยากจะให้มีการปรับแก้นะคะ ปรับแก้แผนผังนะคะ แผนภูมิรูปเนี่ยให้ถูกต้องก็คือ and in the line chart time should be put horizontally across the bottom. ตรงกราฟเส้นเนี่ยควรนำเวลานะคะ มาวางไว้ตรงแกนแนวนอนที่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นคำตอบที่เขาให้มาก็คือข้อ D Mark เนี่ยจะต้องไป modify his work นะคะเขาต้องไปแก้งาน เพราะว่า Mark เป็นคนทำ part เนี้ย Mark เป็นคนทำ ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้ทำ แต่เขาจะไปบอก Mark ให้ว่าให้ Mark แก้นะคะคำตอบที่เราควรจะตอบก็คือข้อ D ค่ะ ข้อ A เนี่ยมันไม่อยู่ในบทสนทนาเราไม่รู้หรือเราไม่ทราบนะคะว่า Mark เนี่ยไปเข้าประชุมหรือเปล่า ข้อ B ก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะคะ ข้อ C he cannot complete his work in time Mark ทำงานไม่เสร็จทันเวลา ซึ่งอันนี้จริงๆ ข้อมูลที่เขาให้มาก็คือ Mark ทำงานเสร็จแล้ว แต่เขาให้หัวหน้านะคะ ให้เขาแก้ เพราะฉะนั้นข้อ C ก็ไม่ตรงเหมือนกันนะคะ ข้อ 39 ก็เลยตอบข้อ D he needs to modify his work ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 40 ค่ะ
Number 40. Look at the graphic. Which number should be deleted from the report?
40 Look at the graphic. Which number should be deleted from the report? เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพกันก่อนนะคะว่าตัวไหนเนี่ยเรียกว่าอะไรบ้าง ข้อ1เนี่ยเขาเรียกว่า table นะคะ ก็คือเป็นตารางนั่นเองเราอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้นะคะ เป็นแบบแผนภูมิแบบตารางนั่นเอง ข้อ2นะคะ เรียกว่า line graph นะคะ ก็คือเป็นกราฟเส้น ข้อ 3 นะคะ เป็น bar chart นะคะ ก็คือเป็นแผนภูมิแท่งนั่นเองนะคะ เป็น bar chart แล้วก็ข้อ 4 เนี่ยเรียกว่า pie chart นะคะ ก็คือเป็นแผนภูมิวงกลมนะคะ แผนภูมิวงกลม คำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากคำถามที่เขาถามคือ ข้อไหนเนี่ยที่เขาบอกว่าให้เอาออกไป deleted นะคะ ให้ลบออกหรือว่าเอาออกไปจาก report นะคะคำตอบนี่อยู่ในข้อของบทสนทนานะคะ ส่วนที่ว่า the bar chart here can be omitted นะคะ แปลว่าลบออก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เป็น bar chart นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แผนภูมิแท่งเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็เลยเป็นข้อ C ค่ะ แผนภูมิที่ 3 นั่นเอง bar chart นะคะ ที่ให้ลบออกไปจากในรายงานค่ะ